เรียนภาษาจีนกับชินวันนี้จะเสนอตอนการเปรียบเทียบของสองสิ่งนะครับ การเปรียบเทียบของสองสิ่งทำได้ง่ายๆนะครับ โดยรูปแบบประโยคแบบนี้ A 比 B ตามด้วย adjective นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 安妮比大卫高安妮比大卫高ก็จะแปลว่าแอนนี่สูงกว่าเดวิดนะครับ ทีนี้ถ้าแอนนี่กับเดวิดสูงทั้งคู่เลย แต่ว่าแอนนี่สูงกว่านะครับสูงยิ่งกว่า เราก็จะบอกว่า安妮比大卫更高安妮比大卫更高ทีนี้แล้วถ้าเกิดเราจะบอกว่าสูงกว่า3เซนล่ะ พูดยังไง ก็คือเอา3เซนติเมตรเนี่ยไปไว้ท้ายสุดเลย安妮比大卫高3厘米安妮比大卫高3厘米ก็จะแปลว่าแอนนี่สูงกว่าเดวิด3เซนนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะบอกว่าสูงกว่าเยอะเลยเหมือนกันนะครับ กว่าเยอะเลย อันนี้จะไว้ข้างหลังสุดเลย ก็คือ安妮比大卫高得多安妮比大卫高得多ก็จะแปลว่าแอนนี่สูงกว่าเดวิดเยอะเลย เป็นไงบ้างครับ เข้าใจมากขึ้นไหมเอ่ย สามารถลองคอมเมนต์ด้านล่างเป็นรูปแบบประโยคการเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ผมดูได้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย